สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube <coughs> เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel อยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้เอากล่องลิงก์มารีวิวนะ <laughs> วันนี้ไม่ได้เอากล่องลิงก์มารีวิว แต่เอาสินค้านะครับ ของลูกค้านะครับของลูกค้าที่ส่งมาให้กินนะครับ ก็คือมีลูกพี่ท่านหนึ่งนะครับ เรียกพี่แล้วกันนะ พี่วิษณุนะครับ พี่วิษณุเนาะอ่าผมไม่ได้เอ่ยนามสกุลนะวิษณุอ่าเดี๋ยวเผื่อนามสกุลท่านไม่อยากให้เปิดเผยนะครับ วิษณุนะครับ อยู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินี่ครับกล่องนี้ครับเห็นนะโหกล่องใหญ่มากนะครับ ก็คือผมได้ทำกล่องลิงก์ให้พี่เข้าไปนะครับ ก็คือกล่อง ตอนแรกทำกล่องไซส์เล็กก่อนเฮ้ยไซส์เล็กหรือไซส์กลางเนี่ยจำไม่ได้กล่องหนึ่งแล้วก็มาทำล่าสุดอีกกล่องหนึ่งแล้วก็พี่เขาก็ซื้อเครื่อง Gen ทู ไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตามคลิปล่าสุดเลยนะครับ ก็เอ่อต้องบอกก่อนสิทธิ์ในในเนี้ยเป็นของที่พี่ <laughs> เขาส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้นะเป็นเออน่าจะเป็นหมูหรือเปล่าหมูเนี่ยเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะนะครับ แต่ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับ แล้วก็ถือโอกาสรีวิวให้เขาเลย <laughs> รีวิวให้ร้านพี่เขาเลยนะครับ ว่าคือเนี่ย ผมได้กลิ่นอะหอมอะคือพอดีผมไม่ได้อยู่บ้านพอดีแล้วเอ่อทางขนส่งก็โทรมาบอกว่าอุ้ยพี่ของมาส่งก็ดม อืมหอมคือได้กลิ่นออกมาเลยอะกลิ่นออกมาแล้วว่าอืมวันนี้ข้าวเย็นข้าวสวยร้อนๆเนี่ย แจ่มแน่นอนนะครับ ถือว่าโอเคเลย <laughs> กลิ่นออกมาเดี๋ยวผมแกะก่อนเลยครับ ต้องขอบคุณนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวให้ว่าก่อนแกะก่อนแกะนะครับ ก่อนแกะใครอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ หรือว่าใกล้เคียงนะครับ หรือว่าใกล้เคียงบริเวณชัยภูมิหรือ หรืออยู่จังหวัดอื่นก็ได้นะครับ ถ้าอยากจะสั่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์พี่เขาไว้นะ ใต้ใต้ลิงก์ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ ว่าสั่งยังไงอะไรยังไงก็คือนี่ครับนี่นี่นี่ดูนะนี่นี่นี่ครับต้องกลับวิดีโอไม่แน่ใจนะครับนะ เวลาวิดีโอมันก็อ่าโอเคนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับ เขียงหมูพระคุณแม่บูนะครับ ผมอ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ เขียงหมูนะครับ พระคุณแม่บูนะครับ คุณวิษณุและคุณลูกนัทนะ เห็นไหมวิษณุและคุณลูกนัทนะครับ นี่เป็นรูปเขียงหมูนะครับ ที่ส่งมาอ่ามีเนื้อหมูสดสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ ในราคาเป็นเองและและงานพิธีต่างๆนะครับ ก็คือมีหมูสดๆนะครับ ที่ในร้านเราขายแล้วก็นี่ร้านเขานะครับ ร้านเขียงหมูนะนี่เลยนะครับเนี่ยนะเขียงหมูนะครับนี่คือร้านค่อนข้างใหญ่เลยนะ ผมดูจากรูปนะครับนี่ครับนี่ครับค่อนข้างใหญ่เลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ ก็คือใครสนใจหมูสดนะครับ หมูสดแล้วก็เดี๋ยวผมดูก่อนมีหมูสดนะครับนะหมูสดนะครับหมูสดแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้พี่ก็ทำต่างหากหรือเปล่า แต่ผมต้องลองชิมก่อน ถ้าชิมชิมเนี่ยชิมอร่อยพี่ทำเลยครับ ผมว่าพี่ขายได้ ขนาดยังไม่ทอดกลิ่นออกมานี่ผมยังได้อื้อหือ หิวข้าว <laughs> ได้กินแล้วหิวข้าวเลยนะครับ แต่ก็มีเบอร์นะ เดี๋ยวผมเบอร์นะ ผมเอ่อเขาบอกว่าอยู่ถนน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอดูก่อน อยู่อยู่อยู่ถนนสายวัดป่านะครับ ถนนสายวัดป่านะฮะ หลังเรือนจำภูเขียวนะครับ เอ่อ เขียงสามแยกตรงข้ามร้านค้าส่งจันเพนนะครับ โอเค ผมทวนอีกทีนะครับนะครับ เขียงหมูนะครับเขียงหมูพระคุณแม่บูนะครับ คุณคุณวิษณุนะครับนะครับ ถนน ถนนสายวัดป่านะครับ หลังเรือนจำภูเขียวนะครับ เขียงสามแยกตรงข้ามร้านค้าส่งจันเพนนะครับ ก็ใครอยู่พื้นที่ชัยภูมิ หรืออำเภอใกล้เคียงนะครับ แวะมาชัยภูมิก็มาสั่งหมูสดร้านพี่ได้เขาน่าจะมีบริการส่งสั่งไปงานพิธีเอาหมูไปเข้างาน งานล้มงานบวชงานบุญต่างๆ ก็สั่งพี่วิษณุได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรนะ ศูนย์เก้าสี่ครับอ่าผมผมอ่านแล้วกันนะครับ เพราะกล้องเหมือนมันจะกลับนะ ศูนย์เก้าสี่ สามหกแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ศูนย์เก้าสี่ ห้าสองเจ็ด หกสามหกศูนย์ มีสองเบอร์นะครับ ผมทวนเบอร์อีกทีนะครับนะครับ ศูนย์เก้าสี่ สามหกแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ อีกเบอร์นะครับ ศูนย์เก้าสี่ ห้าหกสามหกศูนย์ นะครับ ก็ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงจังหวัดชัยภูมิ ไม่ว่าจะอยู่หรืออยู่ทั่วประเทศอ่ะง่ายๆแล้วถ้าได้ยินดู YouTube เนี้ยถ้าอยากหมูสดเดี๋ยวลองคุยกับพี่เขานะครับ ลองทักพี่ไปว่าส่งได้ไหมหรือพี่มีหมูแดดเดียว หรือเป็นหมูประเภทไหนลองสั่งดูจังหวัดใกล้เคียง หรือจะอะไรก็ไปคุยกับพี่ดูนะ ผมได้กลิ่นแล้วผมหอมเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนดีกว่า หิวข้าวแล้วเดี๋ยววิดีโอเสร็จจะต้องไปหุงข้าวแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ พี่เขาส่งมาต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็พี่ก็คือผมตั้งเซตเครื่องให้พี่เขานะครับ แล้วก็ทำกล่องไว้สองชุดนะครับ เรื่องของเครื่องทูด้วยนะครับ ก็มีอะไรเราบอกลูกค้าตรงๆครับ เราไม่ได้ปิดเราไม่กักครับ เราก็พยายามจะให้ลูกค้าได้ใช้งานที่ดีที่สุดนะครับ นี่ก็ส่งส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับนะ ขออนุญาตแกะนะพี่นะ โห อือหือ ในกลิ่นแล้วบอกได้เลยว่า ผมไม่แน่ว่าหมูแดดเดียวหรือแหนมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องไปอ่านข้อความก่อนพอดีช่วงนี้งานเยอะด้วย โอ้โหนี่โอ้โหน่าจะเป็นแดดเดียวครับ อือหือนี่ครับ นี่ครับ นี่ดู ดูเนื้อครับ ดูมันครับ เห็นไหม ดูมันครับนี่ อือ อือหือกลิ่นครับ อือหือสุดยอดครับ สุดยอดเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะสักชิ้นหนึ่งเลยนะครับ แกะสักชิ้นหนึ่งเพื่อ อือหือได้กลิ่นแล้วผมหิวข้าวอ่ะ โอ้โหนี่ครับ อือหือมาเต็มๆนะครับโอ้โหต้องขอขอบคุณของฝากนะไม่ไม่ใช่ไม่ได้ถุงเดียวนะ นี่ครับ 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 โอ้แล้วก็โอ้แล้วมีมีอะไรอีกโอ้มี เอ่ออุ้ยมีเหมือนไส้กรอกครับไส้กรอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาทีละอย่างแล้วกันนะนี่หมูตัวนี้สองถุงนะครับนี่นะครับขอบพระคุณขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะฮะเดี๋ยวผมรีวิวให้เลย แต่ผมคิดว่า อร่อยแน่นอนพอได้กลิ่นอ่ะคือคนเนี่ยถ้าใครชอบติดมันครับ ผมหยิบไปดูเลย นี่ใครชอบติดมันนะครับ นี่นี่ ชอบติดมันนะครับนี่นี่นี่มันแบบนี้เลยครับเนี่ยนะเนื้อสดๆนะครับ มีมันเนี่ยไปทอดผมว่าใช้ได้เลยนะครับ ติดจมูกเลยครับหอม อ่ะมีเนื้อติดมันครับนี่นี่ผมหยิบมาดูครับนี่ นี่ครับนี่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 โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับน่าทอดกินอ่ะ คือคือตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับเมื่อกี้ไปบอกแฟนว่าของของลูกค้าส่งมาให้นี่นี่เนื้อครับนี่ อือหือ อือหือถ้ากินดิบได้ผมกินแล้วเนี่ย มันหอมมากมันอร่อยมันกลิ่นหอมมากครับดูแล้วนี่ครับแล้วสีสันครับสีครับนี่ครับคือคือแบบแดดเดียวอ่ะแดดเดียวแล้วมันครับดูมันอ่ะใครชอบมันมันครับอ่ะผมหยิบไปดูเลยนี่มันมันครับนี่มันมัน มันก็น่ากินนะครับนี่นี่ในมันมันครับ นะแล้วสั่งพี่วิษณุอาจจะเป็นติดมันติดเนื้อครับนี่นี่ นี่ครับโอ้โหนะครับนี่นี่นี่ นะครับโอ้โหสั่งพี่วิษณุก็ได้นะครับนะเขียงหมู พระคุณแม่บูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอนท้ายเดี๋ยวผมพูดพูดชื่ออีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหขอบพระคุณมากเลยเนี่ยนี่ นี่ครับเนื้อเนื้อครับน่าจะแดดเดียวนะครับไม่รู้น่าจะน่าจะแดดเดียวครับแดดเดียวนะครับนี่ครับเอ่อส่งมาสองถุงนะครับนี่สองถุงครับ โอ้ท่านน่าจะร้านพี่ก็ทำอยู่นะครับนี่เดี๋ยวเนื้อข้างในไหม โอ้พูดแล้ว <laughs> น้ำกลืนน้ำลายอ่ะคือน้ำลายอ่ะบอกเลยว่ากลิ่นกลิ่นอร่อยอ่ะกลิ่นหอมอ่ะโอเคแล้วมาดูนี่ครับ แล้วก็อะไรเนี่ย เออไม่แน่ใจนะอันนี้ อันนี้เป็น เหมือนเหมือนไส้ ไส้อั่วหรือเปล่านะครับนี่ไส้อั่วหรือเปล่านะครับไม่รู้ของร้านพี่เขาหรือเปล่านะไม่แน่ใจถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้แล้วก็ทักพี่เขาไปเลยแล้วโทรไปถามนะครับดีครับ ไส้อั่วแน่นๆครับอ่ะมาดูอีกอย่างนึงครับที่พี่เขาส่งมา โหพูดแล้วผมหิวข้าวเลยนี่ครับ โอ้อันนี้เป็น อันนี้แม่อะไรนี่อะไรนี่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 มันเหมือนไส้กรอกครับไส้กรอกไส้กรอกครับโอ้โหลูกลูกใหญ่นะแน่นเปี้ยครับดูดูด้านหลัง นี่ครับโอ้โหกลิ่นใช้ได้เลยนะนี่ใช้ได้เลยนะ เป็นนี่หม่ำนะหม่ำหม่ำอันนี้เป็นหม่ำนะหม่ำนะ นี่เป็นหม่ำนะครับหม่ำอันนี้ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นหม่ำหรือเปล่านะหม่ำน่าจะเป็นหม่ำเดี๋ยวผมดูก่อนนะผมก็ไม่ค่อยถนัด พวกนี้เท่าไหร่กินอย่างเดียวครับ <laughs> ส่วนมากน่าจะเป็นหม่ำนะจะเป็นหม่ำนะโอ้โหหม่ำท่อนใหญ่ๆนะครับนี่ครับผมคิดว่าพี่ร้านพี่เขาน่าจะขายด้วยนะครับน่าจะมีขายด้วยเพราะมันผลิตภัณฑ์มาจากหมูน่าจะขายด้วยนะครับยังไงก็ลองลองถามพี่เขาไปดูนะครับก็วันนี้ก็มาต้องขอบขอบพระคุณพี่เขานะครับก็เลยมารีวิวให้เขานะครับก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ก็ก็เราบริการลูกค้าด้วยใจนะครับ เวลาใครได้กล่องลิงก์ผมนี่ผมบางทีดึกดื่นครึ่งคืนก็โทรหานะครับ ก็โทรคุยบางทีผมติดภารกิจก็โทรมาสอบถามก็โอเคครับไม่ไม่ติดครับผมได้หมดครับนี่ โอ้โหขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ ก็ บอกได้เลยว่า ใครต้องการหมูสดนะครับร้านพี่ครับเดี๋ยวผมเปิด อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะขึ้นเบอร์ไว้นะครับแล้วก็ขึ้นชื่อร้านไว้ให้ลองโทรไปติดต่อนะครับถ้าดูตามคลิปนี้นะครับใครอยู่ย่านจังหวัดชัยภูมินะครับเดินทางมาหรืออยู่ในจังหวัดชัยภูมิแล้วเฮ้ยหาหมูกินหาหมูแดดเดียวกินนะครับแล้วก็ไม่มีนะครับลองลองสอบถามพี่เขาดูนะครับพี่เขาน่าจะทำนะครับนะครับแล้วก็เขาเนี่ยเขาส่งมาเขามีนะครับ เขียงหมูนะครับถนนสายวัดป่าหลังเรือนจำภูเขียว เขียงสามแยกตรงข้ามร้านค้าส่งจันเพนนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สาม หก แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้านี่เบอร์ที่หนึ่งนะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ สาม หก แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้าและอีกเบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง เจ็ด หก สาม หก ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง เจ็ด หก สาม หก ศูนย์นะครับลองไปติดต่อนะครับใครอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับติดต่อนะครับลองไปนะครับไปร้านพี่เขาเลยพันร้านพี่วิษณุนะครับลองบอกว่าลองไปหาพี่วิษณุที่ร้านครับบอกว่าดูจากช่องเที่ยวก่อนแก่มานะครับผมผมไม่มีส่วนลดอะไรให้นะ <laughs> ผมก็เชียร์ร้านนะครับบอกดูจากช่องเที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel มานะครับ มาอยากจะได้หมูแบบที่พี่ส่งไปให้พี่เออแล้วก็จะเรียกผมว่า เอ บี ศูนย์ สี่ นะหรือช่องเที่ยวก่อนแก่ครับอยากได้หมูแดดเดียวแบบนั้นนะมันโอ้โหติดมันแบบนั้นนะใครชอบกินมันๆเนี่ยมาเลยครับ ถูกใจแน่นอนนะครับเนี่ยไปติดต่อหาพี่วิษณุครับน่าจะอยู่ที่ร้านนะเพราะเวลาผมคุยกับพี่เขาเหมือนเขาอยู่ที่ร้านตลอดนะครับนะ กินโอ้โห ชวนมาก ครับนะถือว่าโอเคเลยนะครับนะก็ยังไงก็ฝากร้าน คุณแม่บูด้วยนะครับนะร้านพี่วิษณุที่จังหวัดเอ่ออยู่ที่เดี๋ยวก่อนนะอยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัด จังหวัดชัยภูมิยังไงก็ฝากร้านพี่เขาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านข้างถ้าวีโอสะดุดก็อย่าว่ากันนะแต่ผมก็พยายามจะอ่านวิดีโอช่วงนี้ ผมอ่านวิดีโอแล้วเครื่องมันเต็มเต็มแล้วก็มันก็สะดุดเครื่องมันร้อนด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel ก็จะมีกล่องลิงก์ต่างๆหลายๆอย่างนะก็แล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเขียงหมูพระคุณแม่บูนะครับนี่ครับหมูแดดเดียวผมไม่แน่ใจว่าพี่ก็ทำเขาน่าจะทำนะถ้าคงทำแหละมันเยอะขนาดนี้ครับนี่ครับแล้วถ้าใครอยากได้ได้ได้หม่ำนะหม่ำก็ไปติดต่อบ้านร้านพี่เขาหม่ำหรือหรือนี่ไส้ไส้อะไรแหละ อ่าหม่ำนะครับหม่ำแล้วก็นี่ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ลองนะครับ ลองดู อื้อหือกลิ่นสุดยอด ผมบอกเลยว่าคือผมเป็นคนชอบกินอาหารอีสานอยู่แล้ว ยิ่งถูกใจใหญ่เลยครับ และเนื้อแดดเดียวเนี่ย ติดมันนี่ของชอบครับของชอบนะเนื้อมันๆแบบที่ผมโชว์เมื่อกี้ต้นคลิปนะครับ เนื้อแบบใครบอกว่าเอาขอเนื้ออย่างขอมันอย่างเดียว เนื้อน้อยๆพี่ให้พี่เขาจัดได้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่วิษณุอีกรอบนะครับนะครับ ก็ยังไงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเที่ยวก่อนแก่กันด้วยแล้วอย่าลืมเขียงหมูพระคุณแม่นะครับ คุณวิษณุครับบอกว่ามาจากดูจากช่องเที่ยวก่อนแก่มาจะมาซื้อหมูแบบ ช่องเที่ยวก่อนแก่ร้านพี่วิษณุนะครับ ไปเลยครับ ไปเลยที่จังหวัดชัยภูมิหรือใกล้เคียง เขาจัดส่งให้นี่ก็นี่ก็แพ็คใส่กล่องมานะ จากชัยภูมินะครับ ดูซิว่าเขาจะส่งได้ไหมถ้าส่งได้ก็ลองติดต่อ ทั่วประเทศพี่ก็น่าจะส่งทั่วประเทศนะครับ ก็ถือว่าโอกาสรีวิวของอร่อยอร่อยน่ากินอย่างนี้นะครับ ของร้านพี่วิษณุให้นะครับ ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจูไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับ หมูแดดเดียวของร้านพี่วิษณุ นะครับ ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะทอดกินข้าวสวยร้อนๆติดมัน อื้อหือ พูดแล้วน้ำลายไหลไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ